เอาละครับคุณผู้ชมพบกับรถสไตล์ผู้บริหารเข้าใหม่ครับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับอยู่กับ Camry สองจุดศูนย์ จี ฮะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะพี่ได้ปี ยี่สิบเอ็ด แต่พี่ได้ราคาเท่าปี สิบเก้า นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาไปชมรายละเอียดออปชั่นฟังก์ชันภายในภายนอกเพิ่มเติมนะครับคันนี้สภาพแรกรับนะครับเรายังไม่ได้สปาภายในให้นะครับนี่ฮะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ครับสำหรับรายละเอียดออปชันแล้วก็โครงสร้างนะครับใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวผมพาชมคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี สีขาวมุกฮะพี่ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับราคาค่าตัวที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับข้อดีของคันนี้ก็คือนะฮะพี่ได้ปีใหม่แต่ราคาเนี่ยเราขายเท่าปี สองพันสิบเก้า นะครับเนื่องจากคันนี้เลขไมล์ สองแสน กิโลเมตรนะครับสำหรับใครที่รับได้นะครับมาจับมาจองคันนี้กันได้นะฮะคันนี้ครับรับประกันโครงสร้างว่าเกรด A นะครับที่ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปชมรายละเอียดฟังก์ชันออปชันภายนอกภายในเพิ่มเติมนะครับใครที่กำลังมองหารถสไตล์ผู้บริหารที่ความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็ราคาถูกๆและได้ปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกขึ้นมารับรถด้วยตัวเองนะครับเรามีบริการรถสไลด์ให้ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับคันนี้ครับสีขาวมุกนะครับแล้วก็เป็นสภาพแรกรับนะรถเพิ่งเข้ามาได้สองวันนะครับยังไม่ผ่านการปรับสภาพการสปาใดๆนะครับของเราขายรถแบบปรับสภาพนะครับมือหนึ่งป้ายแดงออกห้างสภาพไหนนะครับเราทำให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่ๆสบายใจได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยเขาได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light สามารถตั้งเป็นออโต้ได้เปิดปิดอัตโนมัติให้นะครับโคมไฟไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกร้าวนะครับแล้วก็กระจังหน้าสีดำนะครับสวยๆแบบนี้ผิวพรรณบอดี้ทุกอย่างสวยงามนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกเป็นสีพิเศษตอนมือหนึ่งป้ายแดงพี่ต้องเสียค่าสีเพิ่มนะครับไฟตัดหมอกซ้ายขวาติดตั้งมาครบเลยมาพร้อมป้ายทะเบียนหนึ่งขอหอสามเจ็ดสี่ศูนย์นะครับแล้วก็รางกันชนด้านหน้าสีเทาตัดสลับกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้เนี่ยถือว่าสภาพสวยนะเกรด A นะครับแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยเยอะไปหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเลขไมล์เยอะนะครับแต่ราคาเนี่ยหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะพี่ดูนะพี่ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ปกติเนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณ เจ็ดแสนปลายไปถึง แปดแสนนะครับแต่ว่าคันนี้พี่ได้ในราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับเสียแค่เรื่องเลขไมล์เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็นรถหน่วยงานบริษัทหมดสัญญาเช่านะครับบริษัทเนี่ยเช่าขับนะผู้ชมก็ใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าเขามีการ maintenance มีการดูแลรักษาอย่างดีนะชมเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตามระยะคันนี้ประวัติศูนย์แน่นๆนะครับรถในตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปนะครับของเราต่อภาษีพรบให้ครบเลยพี่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เหลี่ยมสันฝากระโปรงคมๆสวยๆครับไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับนี่ฮะสีผิวพรรณ body เนียนตาเลยนะผู้ชมนะครับคันนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับมีแค่หนึ่งเดียวในบริษัทนะครับที่มีอยู่นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับ คันนี้ตัวล้อครับได้เป็นล้อแม็กอลอยนะครับเดิมแท้ขอบ สิบหก นะฮะมาพร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกตั้งมาสี่ล้อเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเราต้องทำความสะอาดออกให้นะครับนี่ฮะ ช่วงล่างนะครับดูแลให้ครับนี่โช้คอัพเดิมแท้โรงงานมี mark แต้ม คิว ซี มาให้ด้วยบริเวณซุ้มโป่งล้อแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างนะครับสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยสะเก็ดหินมาแต่อย่างใดนะครับ ด้านข้างครับได้เป็นกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็กระจกทุกบานนะครับ part เดิมโตต้านะนะครับกระจกทุกบาน part เดิมโตต้ามาพร้อมสติ๊กเกอร์ออโต้ลามสัญญาณการขโมยนั่นเองนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับแล้วก็บริเวณรอบกระจกนะครับก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ด้านตรงนั้นหน้านะติดฟิล์มมาให้นะครับคันนี้ครับเป็นรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพนั่นเองนะรถเพิ่งเข้ามาสองวันเองนะครับต่อภาษีพรบให้ถึงปีหกเก้าเลยนะครับ อ่ะมากันต่อครับชมเมื่อกี้มีลูกค้าโทรเข้านะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับมือเปิดเป็นคันนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็พาชมภายในครับนี่ฮะสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพวกตัวบงตัวเบาะนะฮะภายในเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเอาไปสปาปรับสภาพให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับภายในนะครับเช็ดถูทำความสะอาดให้ครบนะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับจอกลางระบบทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะฮะแล้วก็มีกล้องหลังกล้องมองขณะถอยจอดให้ด้วยมีเส้นกระยะให้นะครับแต่เป็นในระบบ auto dual zone นะครับมีที่ชาร์จมือถือนะฮะเกียร์ออโต้มีครบเลยนะครับเดี๋ยวฟังก์ชันภายในผมมาพูดให้ฟังอีกทีนึงนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยลายไม้มีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเหลี่ยมสันคมต่างๆสวยงามนะโครงสร้างนะครับน็อตไม่มีขยับครับน็อตเสาบีเห็นไหมฮะนี่ครับไม่มีร่องรอยประจงประแจขันไขขยับทั้งบนและล่างเลยนะครับคันนี้สติ๊กเกอร์แผ่น plate ไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับ plate เดิมครับคันนี้ผลิตเดือนกุมภาพันธ์ปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับสครับเพจนี่ฮะตรงรุ่น Camry นะครับคันนี้ข้อดีก็คือพี่ได้ปีใหม่นะฮะปีใหม่นะครับแล้วก็ราคาแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่าไมล์คันนี้นะครับขอคนที่รับได้นะไมล์ สองแสนเก้าพัน โลนะครับไมล์ สองแสนเก้าพัน โลแต่ว่าผ่านการ service ดูแล maintenance ทุกระยะต้องบอกแบบนี้นะครับ นี่ครับตะเข็บแม่น้ำโครงสร้างสวยงามนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอเลยนะครับพี่จะได้รถสวยเกรด A ออกไปใช้งานนะครับแล้วก็ราคาประหยัดสุดๆด้วยนะครับ คันนี้ครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับและดอกเบี้ยพิเศษนะฮะสำหรับใครที่อยากผ่อน สี่ ปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นเพียง สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ภายในนะครับสวยๆแบบนี้นะครับนี่นะกว้างๆนะครับข้อดีของรถบริษัทหมดสัญญาเช่านะครับก็คือเขาจะดูแลค่อนข้างดีเลยนะครับและยิ่งมีการแบบว่า ส่งมาถึงเรานะครับเรามีการดูแลเก็บงานให้ปรับสภาพให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับพี่จะได้รถสวยนะครับเกรด A ออกไปใช้งานแน่นอนนะฮะ อ่ะ ด้านหลังนะครับก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะคุมโทนมันเป็นสีดำนะครับรถสไตล์ผู้บริหารนะครับความปลอดภัยสูงแล้วก็เน้นในเรื่องของความสะดวกสบายนะช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ นะครับคันนี้นะนะครับ Toyota New Global Architecture นั่นเองนะครับเขาจะเป็นระบบตัวถังแล้วก็ช่วงล่างที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับจะเป็นปีกนกอิสระนะครับให้การขับขี่เนี่ย smooth เกาะท้องถนนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยมีให้รอบคันนะสำหรับเซ็นเซอร์ Toyota Safety Sense นะครับ ก็คือจะมี Parking Sensor นะครับมีเป็นเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางให้รอบคันนะครับแล้วก็มีพวก blind spot blind spot ให้ครบเลยนะครับ ไฟท้ายครับได้เป็น แอล อี ดี Light Guiding แบบ Full แอล อี ดี นะครับสวยๆเลยนะครับนี่นะฮะโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะครับไม่มีรอยคราบเหลืองเกาะติดนะครับฝาท้ายเดิมไม่มีเปลี่ยนมาไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีถึงสี่จุดนะฮะด้านหน้าสองจุดเรียกได้ว่าความปลอดภัยครบครันนะครับโลโก้ Camry โลโก้โตโยต้านะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับมาจากโรงงานเดิมแท้แน่นอนนะครับกระจกพาร์ทเดิมโตโยต้านะครับไม่มีเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะครับไล่ฝ้ามาชัดแบบนี้มาพร้อมสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับไฟเบรกตัวสามอยู่ตรงกลางนะครับพวกฟิล์มไม่มีรอยลอกร่อนนะครับ นี่ฮะสวยมากชมฮะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับใครที่อยากได้รีบเลยนะครับที่ได้ปียี่สิบเอ็ดเลยนะนะปียี่สิบเอ็ดนะฮะราคาเนี่ยจริงๆมันแรงกว่านี้นะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยไมล์ค่อนข้างเยอะนะครับราคาก็เลยประหยัดลงมาขายเท่ารถปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับโฉมนี้นะสีเทาผมมีปี สองพันสิบเก้า ราคาเท่ากันนะครับแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยแสนต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ อ่ะด้านหลังนะครับเดี๋ยวเขาต้องเอาไปทำความสะอาดดูดฝุ่นให้นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นสภาพแรกรับจริงผมเอามาให้ดูนะครับสภาพเรียวๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะครับมีรูนะครับสามารถเปิดหยิบของได้นะจากภายในนะครับแล้วก็ดูคันหลังครับนี่ฮะโครงสร้างนะครับสวยจริงนะนะครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามนะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะนี่ เครื่องมือไหลแม่แรงวางเป็นระเบียบครบๆแบบนี้นะครับมาพร้อมล้อไหลยางอะไหล่นะครับแล้วก็ซีลทางมะพร้าวสีครีมเปิดไข่แผ่นดงแผ่นแดมนะฮะนี่ นะครับ ช่วงล่างดีมากครับชมต้องบอกแบบนี้นะรถสไตล์ผู้บริหารนะครับเวลาขี่ทางไกลนะครับขับทางไกลหรือไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าประหยัดด้วยนะครับแล้วก็นั่งสบายๆนะครับ นี่ครับน็อตฝาท้ายครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับไฟท้ายเดิมไทโคยโตจากโรงงานนะครับฝาท้ายไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนพรมสักหลาดไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดพี่ดูจริงๆนะเอาจริงนะรถมือสองเนี่ยเขาต้องดูโครงสร้างเป็นอันดับแรกเลยนะครับเรื่องเลขไมล์เนี่ยทุกวันนี้นะครับเขามีแบบกองกองมงกองไมล์กันเยอะแยะมากนะครับแต่ว่าที่บริษัทออโต้ไม่มีนะเอาทะเบียนไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้นะครับของเราเนี่ยไมล์มายังไงนะครับไมล์แท้นะฮะนะครับไมล์สองแสนผมบอกสองแสนเลยไม่มีเอาลงแน่นอน นะครับต้องแจ้งแบบนี้นะครับข้อดีของคันนี้ก็คือเป็นรถบริษัทนะครับหมดสัญญาเช่านะครับมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะครับที่มาที่ไปชัดเจนนะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับมาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันต่อนะครับนี่ นะตะเข็บแม่นาคสวยงามนะครับนี่นะฮะโอ้โหรถสวยจริงนะถ้าเกิดว่าปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยยิ่งสวยเลยนะผมต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ อ่าถ้ารถคันนี้เนี่ยยังไม่ติดจองไปก่อนนะครับเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาถ่ายให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับพี่จะได้รถใหม่คลิปแน่นอนนะครับพวกรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาทำความสะอาดให้นะเก็บงานให้นะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมฮะน็อตเสาบีด้านขวาไม่มีรอยแกะรอยแงะครับ นี่สติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะครับสภาพเดิม scuff plate นะฮะ ใหม่ๆนะครับ ภายในสวยๆนะครับอ่ะมาดูบานสุดท้ายกัน นะครับ สีขาวมุกมีแค่คันเดียวนะพี่ต้องรีบเลยนะและได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยปีใหม่ๆนะครับบางคนไม่ซีเรียสเลขไมล์นะซีเรียสปีนะครับอยากได้รถปีใหม่ๆนะครับคันนี้เลยนะฮะตอบโจทย์เลยนะครับอย่างบางคนนะไมล์แสนเก้าเขายังมาซื้อเลยนะครับปี สองพันสิบเก้า พี่คิดดูนะไมล์แสนเก้านะครับ มีกลุ่มลูกค้านะครับหลายๆท่านนะที่แบบไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะครับแต่ซีเรียสเรื่องโครงสร้างตัวรถเรื่องปีนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าเงื่อนไขนะครับที่ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่เลขไมล์ สองแสน โลนะครับคนที่รับได้นะครับมาเอาคันนี้ไปได้เลยแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้และสนใจคันนี้นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับติดต่อผมท็อปทอโต้ได้เลยนะฮะหรือว่าจะ add Line ดีมาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสเลยนะครับคันนี้ครับฟรีดาวน์นะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับคนที่มีรายได้ สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำพี่ได้รถสไตล์ผู้บริหารอย่าง Camry เอาไปขับเลยตามท้องถนนถือว่าหล่อมากนะครับหล่อหรูหราดูดีมีระดับนั่นเองนะฮะกับคันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ามาดูกันที่ภายในกันต่อนะครับ ภายในครับดูสภาพเบาะนะฮะนี่ครับ พวกรอยคราบฝุ่นนะครับเดี๋ยวเขาทำความสะอาดออกให้นะไม่เกี่ยวกับการใช้รถนะครับเขาเรียกว่าทำความสะอาดออกได้นะครับเบาะเนี่ยสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้เบาะไม่มีช้ำนะครับแล้วก็ได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำล้วนแบบนี้นะครับปรับระดับได้แปดทิศทางทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยถลอกนะครับนะมาพร้อม cruise control นะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ ปุ่ม Engine Start Stop อยู่ด้านขวามือนะครับแล้วก็มี Auto Start Stop ให้ด้วยนะประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับมี Traction Control การลื่นการไหลเปิดฝาท้ายเปิดฝาน้ำมันให้ด้านขวามือนะครับ บริเวณแผงควบคุมตรงประตูนะครับกระจกออโต้ทั้งสี่บานครับมี central lock ให้นะครับแล้วก็มีตัวล็อกกระจกกระจกข้างสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ R นะครับกระจกข้างเขาจะปรับระดับมุมมองสายตาให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับมี Memory Seat ให้ด้วยนะถึงสองจุดสามารถเซตตั้งค่าตัวเบาะได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมกันนะครับนี่นะเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ขวามือได้เลยนะครับ อ่ะนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะถือว่าเครื่องยนต์นะครับทำงานได้ปกติเงียบๆแบบนี้เลยนะครับภายในตัวรถเขาจะเป็นกระจกแบบพิเศษนะครับเป็นกระจก acoustic glass นั่นเองนะลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับนี่ครับชมฮะเลขไมล์นะครับ สองแสนเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรครับถือว่าพี่ได้เลขไมล์เดิมนะครับ ไมล์เดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ มีการ maintenance ดูแลรักษามาอย่างดีทุกระยะต้องแจ้งแบบนี้นะครับผ่านการ maintenance ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวช่างเขาจะเช็คให้รอบนึงระบบไฟระบบแอร์ระบบเกียร์ทุกอย่างเช็คให้ครบนะเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็น Good Inspection นะครับหรือว่า Fixman Laminate พวกนี้นะครับมีมาตรฐานของเขานะเป็นมาตรฐานเยอรมันเลยนะครับนะเข้ามาตรวจรถให้ฟรีนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับสามารถหน่วงเป็นออโต้ได้เลยนะครับมาพร้อมจอกลางระบบ touch screen อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับและยังไม่พอครับ คันนี้นะครับนี่เข้าเกียร์ R ปุ๊บนะครับ มีกล้องมองขณะถอยจอดให้ด้วยนะครับมีเส้นกะระยะให้พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะสามารถปรับระดับมุมมองได้ใกล้ๆแล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานนะครับคันนี้ได้เป็นแอร์ระบบออโต้ครับ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นที่ชาร์จมือถือไร้สายครับพี่ๆนี่นะฮะด้านล่างนะ wireless charger นะครับสามารถเอาโทรศัพท์มาวางชาร์จแบตได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์ไม่มีช้ำใหม่ๆแบบนี้ได้เป็นเกียร์ถุงนะครับแล้วก็มี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้าตรงกลางนะครับตกแต่งด้วยคอนโซลสีดำ piano black นะครับมีที่วางแก้วให้สองจุดใหญ่ๆนะครับแล้วก็ที่พักแขนพักศอกนะครับนี่ฮะกว้างๆแบบนี้มาพร้อมที่เก็บของให้นะครับถือว่ากว้างเลยนะครับด้านบนครับ กระจกมองหลังตัดแสงแบบอัตโนมัติให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไฟเปิดปิดอ่านหนังสือได้นะฮะมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับแอร์แบ็กคันนี้ให้มาถึงเจ็ดใบนะครับระบบความปลอดภัยอย่างที่ผมแจ้งไปนะถือว่าสูงเลยเนื่องจากเป็นรถสไตล์ผู้บริหารความปลอดภัยสูงอยู่แล้วนะครับ ที่บังแดดด้านหน้านะครับก็สภาพใหม่ๆไม่มีรอยขาดนะครับมาพร้อมกระจกด้านหน้าให้แล้วก็ไฟให้มีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับคอนโซลด้านหน้าครับตกแต่งด้วยลายไม้พร้อมไฟ ambient light นะครับไม่มีรอยคราบประกบปากกานะครับนี่ครับสภาพตัวเบาะนะครับอันนี้เป็นสภาพแรกรับนะพี่นะผมย้ำกันอีกครั้งนะครับเขาต้องเอาไปสปาปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะผมต้องแจ้งแบบนี้เลย นะครับ อ่ะ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเนี่ยก็เป็นเบาะผู้โดยสารหรือว่าเบาะผู้บริหารนั่นเองถือว่านั่งสะดวกสบายภายในกว้างๆนะครับสามารถเหยียดขาได้เลย legroom ก็ที่พักเท้านะครับเหยียดขาได้นั่งสะดวกสบายใช้เวลารถนานก็ไม่เมื่อยนะครับมีแอร์หลังให้ถึงสองจุดนะครับความเย็นทั่วถึงแน่นอนแล้วก็มีไฟให้ใต้เบาะนะไฟ ambient light รูเสียบ ยู เอส บี มีให้สองจุดกระเป๋าจิงโจ้มีให้สองใบคู่หน้าด้านบนไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับ ด้านหลังครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขามีม่านบังแดดให้เป็นแบบ manual นะครับสามารถยกขึ้นมาติดตะขอแบบนี้ได้เลยนะครับนั่งสบายๆพวกรอยคราบต่างๆเนี่ยเช็ดก็ออกนะผมต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่ารถเนี่ยยังไม่ผ่านการปรับสภาพใดๆนะรถเพิ่งเข้ามาสองวันเองนะครับใครสนใจนะนะครับรีบติดต่อหาผมนะครับที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปก่อนนะครับเพราะว่า Camry คันนี้เนี่ยปีใหม่สุดเลยได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ราคาขายเท่าปี สองพันสิบเก้า นะครับคุ้มค่านะใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะผมต้องย้ำแบบนี้ไมล์สองแสนนะครับ มาจับมาจองคันนี้กันก่อนได้เลยนะครับนี่ ภายในห้องเครื่องนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะครับนี่ครับได้มาเป็นเครื่องยนต์ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเบนซินนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ครบเลยนะครับคันนี้ครับคันหน้าครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับรูกลมรูกลมสวยนะครับพลาสติกคลุมคันหน้าใหม่ๆมาพร้อมสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างอยู่ครบนะครับก่อนปล่อยรถเนี่ยเขาจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์หล่อเย็นทุกอย่างเปลี่ยนให้ครบนะครับแล้วก็มีช่างเขามาเช็คให้ด้วยอย่างที่ผมแจ้งไปนะเป็นช่างจากภายนอกเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบไฟระบบเกียร์แบตเตอรี่ทุกอย่างให้ครบให้พร้อมใช้งานมากที่สุดนั่นเองนะครับพี่สบายใจได้นะนะครับบริเวณหัวกะโหลกหรือว่าเบ้าโช้คนะครับตัวน็อตเนี่ยก็ไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับรอย spot เป็นฮาร์กเนี่ยฮะสวยงามชัดเจนนะครับ คันหน้านะไม่มีพ่นสีทับมานะครับฝาหน้าครับมีโช้คค้ำให้นะครับมีในรถ D segment นะครับที่ราคาสูงๆนั่นเองนะครับฝาหน้าก็ไม่มีร่องรอยประแจขันไขขยับนะครับลอนขึ้นรูปฝาโปร่งสวยงามชัดเจนนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้พร้อมขายไม่สุดเลยนะครับมาพร้อมสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างครบ นะครับฉนวนกันความร้อนใหม่ๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับสวยเดิมนะครับโรงงานนะครับราคาประหยัดครับคันนี้นิยามของเขานะครับรถสไตล์ผู้บริหารความปลอดภัยสูงสะดวกสบายนะครับแล้วก็ราคาประหยัดและได้ปีใหม่ๆไปใช้งานด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครสนใจนะรีบเลยนะครับของแถมจุกๆผมมีให้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำเกียร์ขออภัยนะไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์นะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะฮะเอาไปใช้งานยาวๆหนึ่งปีเต็มผมแถมให้เลยนะสำหรับใครที่กังวลเรื่องเลขไมล์ไมล์เยอะนะครับผมแถมประกันเครื่องเกียร์สวนไปได้เลย นะครับประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้ครอบคลุมอะไหล่นะครับทั้งสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top Camry มือสองด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ